สวัสดีครับ ผมนะครับปูนะครับสุวิทย์เกวภาปูน้องโมเดลแสนซนครับ วันนี้น้องโมเดลแสนซนก็วันนี้วันหยุดครับวันนี้ ก็เลย นอนตื่นเช้ามานอน ลมเย็นๆครับแถวนี้ บรรยากาศ สดชื่นใช่ไหมคะ
ก็จะ
น้องโมเดลก็ตื่นมานอนชิวๆครับวันนี้ น้องโมเดลหยุดกี่วัน ฮะ โมเดลโรงเรียนหยุดกี่วัน
2 วัน
วันอะไรกับวันอะไร
อาทิตย์
เสาร์กับวันอาทิตย์
เสาร์วันอาทิตย์
เสาร์กับอาทิตย์ น้องโมเดลก็นอน ดูโทรศัพท์ให้ดูครับช่วงเช้านิดหน่อย เดี๋ยวถึงเวลาก็ปิด มียุงไหมไม่มีมั้ง นอนเย็น <laughs>
นอนอืดปืดเลย
มียาทวดครับยาทวด ยาทวดของน้องโมเดล น้องโมเดล
ขายให้ใคร
อันนี้ YouTube น้องโมเดลเขามีช่องเขาสร้างช่อง YouTube แล้ว
เออ
ใช่ไหมคะ
ได
ไหน้ท่องหนังสือให้ฟังดิครูสอนอะไรบ้างนะ ภาษาอังกฤษอ่ะ เร็ว
จ้ะจ้ะจ้ะ
ภาษาอังกฤษเขาครูสอนอะไรนะ A B F อะไรอ่ะ วันจันทร์วันอาทิตย์อะไรสีอะไรอ่ะไหนท่องดิ
คนประเทศไทยในประเทศไทยได้กิโลเขาเลย
วันเด วันอาทิตย์สีแดง
ภาษาอังกฤษนะได้101 <laughs> สุดท้ายเขาเลย101